พี่หวัดดีครับผมจงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้ององค์อิงนะครับผมนะ ดูดูครับบุญรอดเวลาให้เลยดูดู ดูแต่อยู่แต่ถนนครับ นี่พาเด็กๆมาเล่นดินเล่นทรายนะครับผมอากาศร่มๆ ดูบนพื้นอึดอัดกับผมอยู่บนพื้น ลองมาดูแบบนี้บ้างครับ นั่นนั่นนั่นเริ่มเดินดีกันแล้วครับ อ่า ดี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 น้องน้องน้อง ดีดีก็เริ่มไหลรถกับตะกี้ แน่แน่แน่ เนี่ยต้องนั่งประดีดี อ่าดูดูครับ ยังไงยังไง ยังไง เนี่ยครับต้องดูเขาอยู่แบบนี้ ยังไง ยังไง เนี่ยครับต้องปรามนะครับผมนะ ต้องให้เขานั่งดูรถแล้วก็เวลาเขา นั่นรถตึง ต้องดูตอนนี้ครับก็ได้รู้ ยังไง เนี่ย เอาไหมเนี่ย เนี่ย พอดีเด็กๆอึใส่พรมนะครับผมนะไล่กองกับผมก็เลยสักพรมไม่กับตอนเช้าสักไปร้องแล้ว อืม ก็เลยสักตอนเย็นอีกรอบนะครับ เลยพาเด็กๆมาเล่นดินเล่นทรายนะครับ นี่ โอ้ วินเทจครับผมวินเทจมาแล้ววินเทจ แล้วก็ปลามซ่อนดีๆไปในตัวครับผม อย่านะ ไม่ออกไปไม่ออกไป ไม่ออกไปเด็ดขาด ออนเนี่ยครับออนคือให้ปล่อยครับแต่ไม่ปล่อย อืม อยู่กับลูกนี่แหละ นะ นะน้องนะ เอออยู่กับลูกอย่าดื้อ ลมดีครับ อืม ดูลมนอน <laughs> ตับลูก ดูเด็กๆชอบบ่ายตัว เอ้ย อืม ดูนอนนะ สักพรมนะครับเดี๋ยวสักปักกันหน้าเองครับผม ไม่มีพยาธิแล้วนะครับ เออออกมาไล่กองครับผมลงเดียกันดูนะครับไม่มี พยาธิว่าง ลงไปครับ โล่งอกไปหมดแล้วทีนี้พยาธิ อ่ะดีๆนี่ เน่เน่เน่ ได้ยินเสียงรถจักรยานไม่ได้ อืมอืม อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยต้องปรามก็แบบนี้แหละให้เขามานั่งดูรถเวลาเขาจะ โวยวายใจรถได้นะครับเราก็ดูเขาเขาได้รู้ครับ ไม่น่าจะมีฝนแล้วครับวันนี้อากาศดี นี่ ธรรมชาตินะครับให้เด็กๆเล่น เหยียบดินบางนะครับผมนะ ธรรมชาติของเขา ไม่เป็นไรครับพึ่งใต้พยาธิไว้ มีเออมากองหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็ไม่มี พยาธิดูแล้ว โล่งสบายทองแล้วครับทีนี้ โล่งสบายทองสำรวจจังสำรวจ ที่นอนก็นอนนะครับที่คือมันเย็นนะครับที่ดิน แน่แน่แน่ เอาเอาดูไปกระรู้วะ อืมไปกระรู้วะก็นอน อืมอืมอืมไปกระรู้ก็ทำไม อะ ไปกระรู้ก็ทำไมแน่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  แน่แน่ แน่อืม อืม อืมอืม อืม <laughs> นู่นสักพรมไว้นะครับสองรอบแล้วครับวันนี้ นาเองครับผมเพราะว่ายังมีแดดนะครับด้านล่าง ว่าตอนนี้อากาศปลอดโปร่งนะครับ คงไม่มีแล้วครับผมฝน วันนี้ นี่บรรยากาศโปร่ง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ เด็กๆนอนเล่นนะครับแดดร่มลมตกนะครับ เหยียบดินบางครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม